สนับสนุนโดยชาสมุนไพรทีมิก อันดับหนึ่งในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียวด้วย L'Oreal Total Repair ไฟว์
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
MFocus ครับรายการที่จะมาโฟกัสทุกเรื่องราวในวงการบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครแน่นอนครับแล้ววันนี้อยู่กับกีเช่นเดิมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
แต่ว่าพิเศษหน่อยวันนี้อยู่กับอีกหนึ่งคนครับ
หลินค่ะนี่สวยไม่แพ้พี่เปรี้ยวเลยนะ
นี่ ถูกถูกผมสั้นเหมือนกัน
เออ
หลายคนอาจจะคิดถึงเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้เปรี้ยวเขาติดภารกิจนิดนึงไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้มาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่า
ไม่ได้มาอีกแล้วเลยเหรอ
เอออาทิตย์นี้ไม่ใช่อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ไม่ได้มาอีกแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ดีใจจะได้นั่งตรงนี้แทน
อาทิตย์หน้าจะกลับมาแน่นอนปกติเนี่ยน้องหลินบอกเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าทำอะไรที่ไหนยังไง
ค่ะ เล่นเดียวค่ะ วิ่งตามภาคสนามเออ
เออก็คนนี้แหละครับที่เป็นคนไปหาข่าวนะครับ
ไปสัมภาษณ์
ไม่ว่าจะเป็นดาราจีบกันเจอกันยังไงเป็นนักข่าวสัมภาษณ์นี่แหละคนนี้แหละดาราเจอต้องวิ่งหนีเลย
แน่นอนค่ะ นี่เขาหาสิสวยอย่างนี้
เออเขาก็กลัวสิว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมาเอาข่าวอะไรเขาหรือเปล่าครับเออยังไงฝากน้องหลินไว้ด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าครับวันนี้เช่นเดิมครับรายการของเรานะครับจะไปโฟกัสทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่ไหน
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะคบกับใคร ไม่ว่าเขาจะมีข่าวอะไร เราจะเอามาแฉทุกเรื่องนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับสามารถส่งมาคุยกันได้นะครับทักทายน้องหลินได้นะครับฝากความคิดถึงถึงเปรี้ยวได้นะครับที่
แน่นอน ค่ะ
สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ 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 ครับแต่ว่าก่อนจะไปโฟกัสเรื่องราวในวงการบันเทิงนะครับเมื่อวานนี้พี่มีโอกาสได้ไปคอนเสิร์ต
อ่ะ
พี โอ พี ครบรอบ สิบ ปีมานะครับเรียกว่าเป็นการรวมตัวของแฟนคลับนะครับเบเกอรี่มิวสิกเป็นหมื่นๆคนนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเรียกว่าสุดยอดมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับรวมไปถึงเมื่อวานใครพลาดไปนะครับวันนี้เราจะมีของรางวัลมาแจกด้วยเกี่ยวกับคอนเสิร์ต
อ่า
พี โอ พี ครับนี่เป็นไงบ้าง
ค่ะ เจ๋งมากๆเลยอยากได้กันนี่มีอะไรคะพี่กี
อยากได้ไหม ไอเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกต้องติดตามรายการของเรานะเรื่องที่สำคัญเมื่อวานไปเจอแฟนตัวจริงของรายการของเรา
เอา ค่ะ จริงเหรอ มีด้วยเหรอเขาว่าไง
จริง ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเจอแฟนตัวจริงตลอดเลยนะฮะหลายๆคนบอกว่าดูรายการของเราตลอดเลยไม่เคยพลาดเลยเมื่อวานเจอพี่คนหนึ่งขาย
ค่ะ ไอ้
food court อยู่ในเมืองทองธานีนะฮะเขาบอกเนี่ยโอ้โหดูรายการของเราทุกวันเลยจำได้โหแล้วแบบส่ง
อ่า ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาไม่เคยได้รางวัลเลยนะฮะบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่ส่งเร็วมากกว่านี้หน่อยเพราะพี่ส่งช้าเกินไปเพราะว่าเราส่งวันละสามครั้งเอ้ยเรียกว่าสามรางวัลเท่านั้นแล้วเราคนที่เรียกว่าส่งก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่พี่ดูนะพี่ต้องรีบส่งมาเลยจบรายการปุ๊บส่งมาเลย
<laughs> อ่า ค่ะ เออแน่นอน
นะครับแล้วเดี๋ยวส่งกลับไปให้แน่นอนนะครับสำหรับของรางวัลนะครับมาที่ข่าวแรกดีกว่าครับน้องหลินครับ
ค่ะ อ่า
ข่าวแรกต้อนรับสัปดาห์แบบนี้ต้องเริ่มต้นที่ซูเปอร์สตาร์อย่างของเมืองไทยนะครับอย่างคุณอ้ำพัชราภานะฮะล่าสุดนะครับเขามาได้เป็นหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวโครงการมหาสมุทรนะครับซึ่งงานนี้นะครับมีกระแสข่าวนะครับว่าค่าตัวของคุณอ้ำเนี่ยสูงถึงห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ เออ
รวมไปถึงนะครับเรื่องความหวานสวีทหวานกับแฟนหนุ่มของเขาด้วย
ค่ะหนุ่มแอมนั่นเอง
คุณแอมเขาบอกเขาไปทำอะไรกันมา
ค่ะ ไปแอบทำ เอ็ม วี เซอร์ไพรส์วันเกิด
แค่วันเกิดเขาลงทุนทำ เอ็ม วี ให้เลย
จริงแต่ขอบอกว่าไม่เผยแพร่แน่นอนแล้วทำเองเล่นเองด้วยนะพี่กี
และเพลงอะครับ
เพลงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่พวกฟองเบียร์แต่งให้แล้วคนที่ร้องก็เป็นวง Emo Town Emotion Town
โอ้โห น่าอิจฉาจริงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถามซูเปอร์สตาร์ดีกว่าว่าเรื่องกระแสค่าตัวนะครับรวมไปถึงความหวานเนี่ยที่มีมอบให้กับคุณแอมเนี่ยขนาดนี้จริงหรือเปล่าไปถามคุณอ้ำกันเลยครับ
ค่ะ อ่า
เปิดเผยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีปัญหาไม่ได้ค่ะ สู้ไม่ได้ค่ะอย่าไปพูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาตามมา คืออันนี้ห้ามไปเขียนนะคะว่าเป็นเพลงแต่งงานหรืออะไรไม่ใช่นะคะ เป็นวันเกิดค่ะเมื่อปีที่แล้วนี่คือของขวัญที่แบบว่าให้พี่ฟองเบียร์แต่งพี่ฟองเบียร์ก็ใจดีมากๆ แต่งให้ฟรี นักร้องนักร้องชื่อจำเนี้ย บอกมาถามว่าใหม่ได้ไหมอ้ำอยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่าชื่ออะไร จริงค่ะจริงแต่ก็ยัง เดี๋ยวรอทีเดียวดีกว่าเนาะก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็หักค่า ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยไม่ได้รวยไม่ได้อวดรวยนะ แต่ไม่รู้ว่าคือหักค่าแต่งหน้าทำผมค่าเสื้อผ้าที่เราเลือกมาแล้วมันก็ที่เหลือเราก็แค่นั้นก็พอใจอ่ะ happy แล้วอะ
แต่ว่าเรื่อง เอ็ม วี เนี่ยเขาบอกว่าทำกันขำๆนะครับแต่ว่าก็ดูจะไม่ขำเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องลงทุนเขาไม่บอกด้วยว่าลงทุนไปเท่าไหร่นะครับแต่เพื่อนหนุ่มแอมเนี่ยเขาทำได้โดยมีสองเพื่อนสุดซี้อย่างสาวเมย์พิชนาธ
อืม สองเมย์มาร่วมแสดงมาร่วม
เออมาช่วยมาช่วยแสดงด้วยแล้วก็มาช่วยคิดนู่นนี่เป็นเซอร์ไพรส์คุณแอมนั่นแหละเรียกว่าคุณแอมเนี่ยมัดใจสาวอ้ำได้เลยนะฮะเรียกว่าทั้งหล่อแล้วก็รวยด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ แน่นอนแต่แปลก
เป็นหลินหลินจะพลาดไหมครับผู้ชายแบบเนี้ย
โอ้โหไม่ทันเลยแหละ
ไม่ทันคืออะไร
เจอปุ๊บ
ไม่ทันคืออะไร
จับเลยจับเลย
เขาตะครุบเลยเหรอ
<laughs> ท้องเลยเอาท้องเลยแหละ
เอาท้องโอ้ย
หนีไม่รอดเลยเอาท้องเลย
แล้วแล้วอย่างนี้คนที่บ้านจะว่าไงเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ
รวยไว้ก่อนพ่อแม่รักได้
โอเคเอารวยไว้ก่อนอันนี้ถูกทางมาถูกทางนะฮะ
เออ ค่ะ
อ่ะผ่านไปหนึ่งคนนะครับสำหรับซูเปอร์สตาร์คนดังของเรานะครับมาต่อที่เรื่องราวของสาวโบวี่และหนุ่มบี้
อ่า
เค พี เอ็นนะครับที่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า
เออหลังจากมีข่าวว่า ค่ะ
หนุ่มบี้เนี่ยมีข่าวว่าต้องบินไปทำงานที่ต่างประเทศไปเกาหลีอยู่บ่อยๆนะครับจนทำให้เกิดความรักเนี่ยเรียกว่าไม่มั่นคง
ใช่ เออมันก็อยู่ห่างไกลกันมันก็ต้องมีบ้างนะหวาดระแวงมีบ้างพี่กีมีปะล่ะอ่ะ
ใช่ มีครับปกตินะครับแต่ว่าแฟนพี่เข้าใจนะฮะพี่เป็นคนไว้ใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ยไว้ใจได้เสมอ
อ้าว ค่ะ อื ม เหรอ
ดูจากหน้าตาของพี่นะครับพี่พูดอะไรก็น่าเชื่อถือ
ไม่ค่อยจะน่าเชื่อเลยนะ
ถูกนะครับแต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยหลังจากที่บอกว่างานงานนี้เราไปเจอสาวโบวี่นะครับในงานสยามดาราสตาร์วอร์ดสองพันสิบสามนะครับเขาบอกว่าจะไปอัปเดตถึงความสัมพันธ์กันหน่อยแต่ว่าล่าสุดเหยี่ยวข่าวของเรานะครับได้ไปเก็บภาพเรียกว่าเป็นภาพที่ไม่มีสำนักข่าวไหนได้เห็นเด็ดขาด
ค่ะ อ่ะ อ่ะ เอามีที่นี่ที่เดียว
ถูกแต่ไม่รู้ว่าเราจะเอามาเผยแพร่หรือเปล่าเพราะเป็นภาพเนี่ยเรียกว่า
อืม ค่ะ
จะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าจะกลับมาหวานกันเหมือนเดิมหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากสาวโบเวียนก่อนเลยครับ
อ่ะ
คือตอนนี้ก็ยอมรับว่ากลับมาคุยกันค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะดี ก็ happy ค่ะ จริงๆก็ค่อนข้างที่จะที่จะที่จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ แต่ทีเนี้ยไอไอเรื่องของแฟนหรือเปล่าเนี่ยอยากจะขอเวลาอีกนิดนึงอีกนิดนึงดีกว่า เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นยังไง เขาจะต้องไปอยู่นานมากแค่ไหนคือช่วงเนี้ยไปไปมามามันมันโอเคค่ะบัวจริงๆแล้วคือ คือมันเหมือนมันไม่ใช่แค่ห่างอะแต่มันเป็นเรื่องของสังคมด้วยอะสังคมใหม่งานใหม่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงมันสูง แล้วเขาก็อายุยังน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆ
หนุ่มๆนะครับไม่ต้องเสียอกเสียใจไปนะครับสาวโบวี่เขาก็บอกแล้วว่าการอวดอึมเนี่ยของเขาไปแบบฟิตร่างกายก่อนนะครับแล้วเขาจะมาโชว์เซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำแน่นอนนะผมตั้งตารอคอยเลยคุณโบวี่นี่เรียกว่าเป็นไอดอลของผมเลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
นะฮะในเรื่องของการ
เออชอบใช่ไหม
ถ่ายภาพแฟชั่นเซ็กซี่
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าเรื่องความรักของเขาเนี่ยสิ
ค่ะ
เขาสัมภาษณ์เหมือนแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะว่าจะคืนดีดีหรือว่าไม่คืนดีเรียกว่า
อ่ะ ค่ะ
ยังแบบเออ
ไม่มั่นใจ
ปรับความเข้าใจกันก่อนขอใช้เวลาช่วงนี้ในการเรียนรู้กันไปก่อนนะครับแต่ว่าภาพที่เราเห็นนี่สิเรียกว่าหวานทั้งแบบอีเกียเลยนะคะมดขึ้นทั้งอีเกียเลยเพราะว่าภาพของเขาทั้งคู่เนี่ยนะครับจะเป็นการเดินกันแล้วก็จับมือกันดูแลกันตลอดเรียกว่าพนักงานขายพนักงานเก็บตังค์เนี่ยอิจฉาตาร้อนกันทั้งห้างนะครับแล้วจึงจะมาบอกว่าเอ้ยจะต้องดูใจหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า โอ้โห ค่ะ อืม
รอสัมพันธ์กันไปก่อนรอเรียกว่าสร้างความปรับความเข้าใจกันไปก่อนนะฮะอันนี้ไม่เชื่อแล้วเพราะเราเห็นมากับตาเลยนะครับอันนี้เรา
ค่ะ อืม อ่ะ จริง
confirm แล้วกัน
ค่ะ
ว่าน่าจะหวานกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ยจากปากทั้งคู่เมื่อไหร่ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับอ่ามาต่อที่เรื่องราวของสาวเอมมี่มรกตครับเขาออกมาเคลียร์ว่ายังไงบ้างครับ
แน่นอน เนาะค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่โดนเอ่อ
กรณี
กรณีรุ่นน้องอย่างแซมมี่ที่แบบเหมือนว่าเอ้ยมาแบบวีนว่าแย่งแฟนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ คุณก๊อฟไง
ใช่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่แบบในฉากในละครเรื่องนั้นเฉย
คือก่อนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าสาวเอมมี่เนี่ยได้ไปจูบปาก
ๆเออ
นะครับกับหนุ่มก๊อฟนะครับแฟนแฟนหนุ่มของสาวแซมมี่นั่นเองนะครับก็เลยเป็นประเด็นว่าเกาเหลากันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หึงหรือเปล่าหวงหรือเปล่าแล้วไปจูบปากเขาเพราะอะไรนะครับถ้าอยากรู้นะครับว่าเขาไปจูบกันเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปถามสาวเอมมี่มรกตกันเลยครับ
ค่ะ
โอเคขอโทษค่ะ ข้อมูลผิดเองค่ะ <laughs> น้องอาจจะผิดเองค่ะ จริงๆแล้วที่พูดไปมันมันเป็นการมันเป็นพูดเล่นกันมากกว่าค่ะ ไม่ได้มีอะไรส่วนเรื่องจูบปากนี่ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อยากจะจูบหรอกนะคะ <laughs> แต่ว่ามันในละครมันจำเป็นค่ะ ก็เอ่อก็ไม่เป็นไรค่ะจริง ๆ แล้วในครอบครัวเราก็จะมีกันอยู่ไม่กี่คนนะคะก็จะมีแซมมี่มีมี่มีไอซ์มีกอล์ฟค่ะแล้วก็อยู่กันอย่างอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นคนอาจจะคิดว่าเออมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า แต่ไม่ละค่ะ ปกติเป็นคนเล่นแรงพูดแรงกันอย่างเงี้ยแหละค่ะไม่มีอะไรโอ้ยไม่หรอกค่ะไม่ไม่ไม่กล้าเกาเหลากับน้อง <laughs> คุยไลน์กันทุกวันค่ะ แล้วก็มีพี่แอมเป็นเป็นตัวแม่คอยประสานเด็กๆ ลูกๆ ทุกคนให้แบบอยู่กันอย่างสามัคคีอยู่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่า
ค่ะ
จูบจริงนะครับ
เออ ก็แค่ในบทเฉย
เขาบอกเป็นแค่ในละครเท่านั้นนะครับเรื่องการหึงหวงเนี่ยไม่มีแน่นอนส่วนปัญหากับแซมมี่เนี่ยก็ไม่มีแน่นอน
อืม ไม่คิดจะเกาเหลาด้วย
ถูกต้องครับถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเป็นถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนเราไปแบบจูบปากกับคนอื่น
ค่ะ ไปจูบกับคนอื่นบ้าง
เฮ้ย นิสัยผู้หญิงนะเนี่ย
<laughs> เออ ไม่ยอมไม่ยอม
เธอทำฉันทำบ้างแต่ถ้าเป็นการเป็นเรื่องเป็นเรื่องงานแบบนี้เราจะโกรธเขาหรือเปล่า
เออ เราต้องเข้าใจเป็นงานไง แต่มันก็ต้องมีแบบมุมกล้องได้ไหมอะจูบอย่างนั้น
เออ อ่า
เราจะไปรู้ไหมลิ้นเขาจะจูบกันหรือเปล่า
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ถึงรสถึงชาติเดี๋ยวมันไม่แบบ
โอ๊ย
อารมณ์มันไม่ได้
อืม
นะฮะเราไปถึงนะครับบอกว่าการคุยไลน์กับหนุ่มก๊อฟเนี่ยก็มีนะครับเพราะว่าผู้จัดการก็คนเดียวกันนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะครับระหว่างเขากับก๊อฟเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ได้แค่ไหนสถานะคืออะไรนะครับก็สบายใจได้สำหรับสาวแซมมี่นะครับอ่ะสำหรับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับใครเป็นแฟนคลับนะครับพักชินเฮ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ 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 อ่าแน่นอน
อ่าหนึ่งผมก็เป็นแฟนคลับมา
ลิ้นด้วยเออ
อ่าและได้ดูบรรยากาศนะครับในงานแฟนมิทติ้งที่ผ่านมานะครับใครไม่ได้ไปครับช่วงหน้าในช่วง
ค่ะ
Star Focus นะครับเราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วกลับมาติดตามในรายการ MFocus ครับ